เราถามไปที่ผู้กำกับสันกำแพงพันตำรวจเอกอนุกฤษอนุรักษ์จิตประเสริฐ
นะคะสวัสดีค่ะ พวกอยู่กับพวกเราก็
บอกนะครับว่า
อะไร Channel วันนี้เราอยู่กับ
คืนนั้นประชาชนก็ร่วมมือดีนะคือไม่ปล่อยโคมก่อนสามทุ่ม
กับกับกับช่องเอ
ก็เรียบร้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
กับรายการช่องเอกับ
ส่วนคลิปที่ถูกเผยแพร่เนี่ยจะขอไปตรวจสอบว่าเป็นฝีมือวัยรุ่นกลุ่มไหน
ช่องเอบาร์บี้ทุดทุด กัน
ค่ะท่านก็เชื่อว่ามันเป็นความคึกคะนองนะคะ
ช่องเอบาร์บี้พุด ช่องเอบาร์บี้ทีวีกันนะคะวันนี้อยู่กับพวกเรากันกัน
นี่นะครับ และถ้าจะว่าไปแล้วถ้าจะจำกัดบริเวณ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการ
เช่นถ้าเชียงใหม่เขามี
ค่ะ
การรายการ
ประเพณี ก็จำกัดบริเวณแล้วก็กำหนดเวลาให้มันชัดเจน
รายการช่องแอร์บาร์บี้ทีวีนะคะ
แต่นอกพื้นที่เนี่ย
เรามารีวิวกันเลย
ไม่เกี่ยวกับประเพณีเลยนะฮะ
นี่ก็จะมาแนะนำของบาร์บี้ว่าจะมีอะไร
จะอ้างว่าเป็นคนทางเหนือแล้วมาหากินอยู่ในกรุงเทพมหานครจะต้องมาปล่อยยี่เป็งเหมือนกันเห็นจะไม่ใช่
ที่เราเปิดเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ รักษาราชการผู้กำกับการนครบาลหนึ่งบอกนะครับว่าห้าทุ่มสิบห้าของวันที่หกพฤศจิกายนคืนวันลอยกระทง
อันนี้ก็มีพวก อันนี้เป็นรองเท้า
ที่ท่าน้ำวัดแก้วฟ้าจุฬามณี
อันนี้เป็นรองเท้าไม่แท้นะคะ
ตำรวจบางโพจับกุมนายนพพลอยู่เพชรอายุยี่สิบหกปี
อันนี้เป็นรองเท้าฟอร์เซน ไม่แท้
ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานและขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
รองเท้าฟอร์เซนนะคะไม่มันไม่แท้
ใช้กำลังประทุษร้ายฝ่าฝืนไม่ทำตามคำสั่งห้ามปล่อยโคม
เป็นรองเท้าของเอลซ่า แต่เอลซ่าใส่ไม่ได้อะ
แบบที่มีไฟ ของกลางก็คือโคมที่จุดแล้วเนี่ยหนึ่งโคม
นะคะ อุ้ย
คือ สารวัตรปราบปรามโรงพักบางโพพันตำรวจโทธนรัตน์สุวรรณดีท่านออกเตือนพื้นที่
ก็เป็นของแท้เหมือนกัน
ค่ะ
เข้าไปตักเตือนคุณนพพลซึ่งกำลังจะปล่อยโคมลอยจุดไฟ
มันไม่เหลืองแล้ว
นะคุณนพพลนายนพพลเนี่ยขัดขืนสวปบางโพก็เลยกระโดดคว้าโคมลอยลงมา
อืม
นายนพพลตบเข้าที่มือขวาของสวป
นี่ก็ ของแท้
ก่อนจะพุ่งเข้าผลักและชกเข้าที่ลำตัวของสวปบางโพ
นี่ก็ของแท้นะคะแต่สวยมากเลยอะ
ได้รับบาดเจ็บ ตำรวจก็เลยช่วยกันจับกุม
นี่ก็ของแท้
คือกำลังจะปล่อยโคมลอยตรงตรงนั้นเลยเนี่ยนะบางโพ
ค่ะตำรวจบอกอย่าอย่าปล่อยนะ
ตำรวจมาก็ยังปล่อยก็เลยกระ
นี่ก็ของแท้นะคะ
ชากคอกระโดดคว้ากลับลงมาไอ้นี่เข้ามาถึงตบมือชกเลย
ค่ะ อืมใจร้อนจริงๆนะสมัยนี้ค่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่
นั่นแหละครับ
ไปไปไปเหมือนกัน
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับยิงฉลองลอยกระทงที่เรานำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้
ต้องของแท้ ก่อนนะคะ
ตำรวจจับได้แล้วนะครับสวรรคโลกสุโขทัย นายสุเมธหรือเมเกิดทรัพย์
นี่ก็ของแท้
เอามาทำแผนนะครับหลังจากมีเหตุยิงปืนฉลองลอยกระทง และทำให้ชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องด้วยคุณนงลักษณ์ชอบทองได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าซ้ายถูกยิง ห่างจากเด็กทารกไปนิดเดียว สุเมธรับสารภาพว่าคืนลอยกระทงนั่งดื่มเหล้าริมแม่น้ำยมเกิดเมาจนได้ที่ชักปืนลูกซองสั้นออกมายิงฉลองเล่น
นี่ก็เป็น นี่ก็เป็น หมอน
โดยเอาขวดเหล้ามาตั้งบนพนังกั้นแม่น้ำยมแล้วยิงไปสองนัด
มันแปะเป็นกระเป๋าก็เหมือนเปลี่ยนเป็นหมอนได้นะคะ
มารู้ในภายหลังว่ากระสุนข้ามฝั่งแม่น้ำยม
ก็แค่นี้แหละค่ะ
ไปโดนชาวบ้าน
บ๊ายบาย
ห่างจากเด็กตัวเล็กๆไปนิดเดียว นี่ อันนี้จับได้ครับทุกผู้ชมครับ
บ๊ายบายกับคิตตี้บิงตี้พุท
ส่วนที่ลงไปเก็บกระทงแล้วก็มีเสียชีวิตก็มีเหตุการณ์นี้เหมือนกันเนี่ยนะครับ
พุท บ๊ายบายคิมิน
ที่สะพานพระรามแปดค่ะ
เอ่ม
มีการแจ้งบอกว่าพบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
บ๊ายบายกับ
อายุสิบแปดปี
บ๊ายบายกับ
ชื่อคุณเจตพลเรืองเนตร
บ๊ายบายบายกับคิตตี้มินตี้นะคะ
พอเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมางมนะคะ
เดี๋ยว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 ต่อไปจะเป็นรายการ
ก็ สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ามีกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณหกเจ็ด
มินนี่คินตี้นะคะ บ๊ายบาย
คนลงไปว่ายน้ำเก็บกระทงจากผู้คนที่มาลอย ก็เพื่อที่จะไปหยิบสตางค์จากกระทง